ดีได้ไงอ่ะ
ทำไมลูก
ก็ลูกหนูเนี่ยอยู่ในตำหนักของลูกหนูใช่ไหม
อืม
เนี่ยสอนสิงมาถึงกับไอ้หื่นกามเนี่ย
โอ้
มาถึงเนี่ยไม่ฟังเหตุผลเลย
ยังไง
ก็เข้ามาบอกลูกหนูว่าให้ลูกหนูเนี่ยซ้อมเพลงดาบเพลงทวนลูกหนูบอกว่าลูกหนูไม่ซ้อมพอลูกหนูไม่ซ้อมนะก็บังคับให้ลูกหนูเนี่ยจะซ้อมพอลูกหนูไม่ซ้อมก็ไล่ปั้มลูกหนูมาเนี่ย
ตายแล้ว ว้าย ตายแล้วเจ้าพี่เพคะเกิดเรื่อง
หัวเหอหลุดหมดเลยเนี่ย
แบบนี้หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะทำแบบนี้อับอายขายหน้าเขาไปทั่วเลย
ทำไม
ไม่ล่ะ
ลูกของหม่อมฉันเสียหอย
เสียหาย
เสียหาย
พี่มณีไม่อยากฟังเธอแล้วสอนสิงห์ดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกฮะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันน่ะเห็นว่าเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์เป็นห่วงก็เลยตั้งใจจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
อืม
แต่ว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์น่ะดื้อไม่ยอมฟังคำกระหม่อมฉันเลยกระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปล้ำมาเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
อืม อ๋อ น้องแกล้งนะลูก
เจ้าแกล้งพี่เจ้ามา
กระหม่อมฉันแกล้ง
โอ
แกล้งแบบนี้ไม่ได้หร้อกแกล้งแบบนี้มันเสียหายเสด็จ
มา
น้องแย่เล่น
พ่อ ไม่จะมาแย่เล่นได้ไงเสด็จพ่อเห็นไหมเนี่ย
ก็น้องอยากเล่นด้วย
แล้วลูกหนูแต่งตัวมาสวยๆแล้วมาทำลูกหนูแบบนี้ลูกหนูเสียหายลูกถึงไหนไอ้ที่นั่นเลยเสด็จแม่ต้องจัดการให้ลูกหนูด้วย
เออ เออ
เป็นผู้ชายมาไล่ปั้มลูกหนูลูกหนูเสียหายนะถ้าลูกถึงไหนไอ้ที่นั่น
จริง
น้องอยาก
แล้วมันไม่
ใช่
เล่น
ได้เจ็บไปหมดเลยเนี่ยเสด็จพ่อต้องดูแลหนูสิลูกหนูพ่อจะมาช่วยหนูด้วยไม่งั้นหนูไม่ยอมเสด็จพ่อจะเป็นเชี่ยกันนะ
อะไร
โอ๊ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยตัวเล็กตัวนี้
มีไหม โอ๊ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ย แหลมกว่าลูกอีก
นี่พ่อบอกไว้เลยนะ นะน้องหวังดีกับเจ้าสุดท้ายภายภาคหน้าเนี่ยเจ้าต้องเป็นพระองค์พระมหากษัตริย์สืบต่อจากพ่อแล้วมาทำตัวอย่างนี้มันไม่เหมาะสมข้อสำคัญที่สุดเลยเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ เสด็จพี่สุภสิทธิ์มีพระคู่มั่นแล้วเหรอพะยะค่ะ
ลืมบอกลูก
ก็ต้องแต่งงานมีเมีย
มีเมีย
อ้าว แบบนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็อดมีผัวเลยสิพะยะค่ะ ใช่ไหมพะยะค่ะ
ใช่ใช่
อดเลย
อดมีผัวเลย
อดอดมานานแล้วด้วย
หลายเดือนแล้ว
สุภสิทธิ์แต่ละลูก
ใช่เสด็จพี่สุภสิทธิ์เหรอพะยะค่ะ
เขาว่าลูกหนู
ต้องแต่งงานต้องต้องแต่งงาน
แล้วเสด็จพ่อมามั่นหมายอะไรไว้ไม่บอกไม่กล่าวกันก่อนนะลูกหนูไม่อยากมีเมีย
ยังไงก็ต้องแต่ง
ต้องมีเมีย ยังไงก็ต้องแต่ง
อืมเอาเอาแต่งก็ได้แต่ว่าถ้าแต่งงานจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีเนี่ย
จริงลูก ทำไมลูก
ทำไมจะไม่พร้อม
ลูกหนูเนี่ยยังไม่อยากมีคู่ครองลูกหนูขอประพาสป่าเจ็ดวันได้ไหมล่ะ
เอ้าอยากทำอะไรก็ทำพ่อไม่ว่าตามใจเจ้า
เฮ้ยเสด็จพ่อ
ประพาสป่า
นานไปเปล่าลูก
เสด็จพ่อจะให้เสด็จพี่ไปประพาสป่าเหรอพะยะค่ะ
พี่เขาขอไปอยู่ลูก
แล้วไปกับไอ้เปียกเนี่ย
กูตายเลยชื่อเอ็งจี้
กระหม่อมฉันขอไปด้วย จะได้ไปดูแลเสด็จพี่เหรอพะยะค่ะ
จะไปกับพี่เจ้าด้วย
ใช่พะยะค่ะ
เอ้าก็ดีสิลูกให้น้องไปด้วยนะลูกนะ
ไม่เอาเสด็จพ่อมาขัดใจตลอดตามไปก็ขัดใจเที่ยวก็ไม่มีความสุขแล้วจะอยากไปได้ไงอ่ะ
ก็ให้น้องติดตามไปด้วยจะเป็นไรไปหรอก
ไม่เอาหรอกเสด็จแม่จัดการเถอะลูกหนูไม่ให้
อ๋อ
เสด็จพ่อถ้า
ไป
เชื่อพ่อเถอะลูก
เสด็จพ่อไม่ให้กระหม่อมฉันไปด้วยนะปล่อยให้ไปแค่สองคนนะรับรองนะไม่ทันถึงป่าหรอก
ทำไมลูก
เดี๋ยวก็ไปมีผัวอยู่ตรงถนนใหญ่เลย
อ่ะ
ให้น้องติดตามไปด้วยให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นรีบไปรีบมา
โอ้เสด็จพ่อ
โชคดีนะลูกนะ
เชื่อพ่อเดี๋ยวไม่ได้ไปนะลูก
ไม่อยาก
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
มาอีกแล้ว
ข้าวหลามแล้วครับคุณแม่ค่ะ ไอ้เบลข้าวหลามไปแล้ว
ไม่ต้องหนี
มึงให้ มึงให้แม่เขาปอกเองมั้งดิ โอ้โห โอ้โหแม่ใช้น้ำหอมกินอะไรอ่ะเหมือนเหล้าขาวใช่ไหมแม่ ขอบคุณค่ะ
กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อพอถือคำมัน
กินละมุด
เอาแล้ว
กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อพอถือคำมัน
ระวังเขาล็อกคอเหมือนกูนะ
จะปล่อยให้น้องตามไป
บุพเพสันนิวาส
ว้า ว เจ๊พูดเดียวกับ
โอ้โห เอาเอาแล้วเอ้ย โอ้โหคุ้มแล้ว
จ้ะ ชื่นใจฉัน ฉันจะเลิกเป็นกระเทยดีไหมเนี่ย ไปตามไป ตามเนี่ย
เอ๊ะ
เออบุพเพสันนิวาส
เอ๊ะหรือว่านี่ ผู้มั่นเสด็จพี่ปะเนี่ย จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่น ไป จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่นนุ่น ไปไหนให้ไปกัน ฉันจะตามไป เป็นไรไม่หวั่นเออฉันก็จะไป
โอ้โห
ไปเร็วตามไปแกล้งต่อ
ชื่นใจ
เดี๋ยววันที่สิบสาม
ชื่นใจ
มีนาคมพบกันที่วัดเย็นนะครับอำเภอเมือง นครปฐม
ใครก็ได้ไปล้วงกระเป๋าตังค์แม่คนนั้นทีเดี๋ยวมาอีก แม่